ว้าวอย่างนี้ <laughs>
เฮ็ดเพิงนี่แหละเนาะ เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิง <laughs> มามานะคมเขาคมเราค่อยบ่ผิดหวังบัดนี้บ่ฮู้คือกัน ผิดหวังแล้วผิดหวังแล้ว
นี่คืออะไร
กระสุนพระอินทร์
กระสุนพระอินทร์
เมียน
มันเป็นแมลงหรืออะไรกระสุนพระอินทร์
อันนี้เป็น หนอนหุ้มเกาะ
โอ้
โอ้
ยังเนี่ย
เอส พี แก้วไม่มีพิษครับ
แม่นบ่
เย้
เห็ดปวกยังเห็ดปวกจิกเลยเนาะ
เห็ดปวกไม่ไหม
นี่ไม่
เห็ดปวกโทนผุนมันมูบัวหลายเขาเอิ้นเห็ดปวกไม่ไหม
แม่ให้กินอยู่บ่ล่ะ
พี่แม่นเฮ็ดทานเลยนี่เฮ็ดน่ะแหละ
บ่
อืม
อืม อย่างงามเลยดอก อย่างงาม งามขนาดนี้เนาะ อู้ดอกนี่อย่างงามเลย เฮ็ดเพิ่งยังก็เฮ็ดเพิ่งแย่บ่ อืม อย่างงาม เห็ดนี่ได้ขนาดเนาะเห็ดพึ่งแย้ <laughs> เห็ดพึ่งแย้กินแล้วขมอำลำ <laughs> ผู้ใดผู้ใดมาขมก็สามารถเอาไปกินได้ได้พี่น้องเด้อ กินได้กินได้ เห็ดกอ